สบายดี สบายดีตอนเช้าเนาะทุกคน มื้อนี้ก็เป็นอ่าวันที่สามของเดือนห้าแล้วเนาะ มื้อวานนี้ก็พากันจัดวันเกิดหาเจ้าบุญรอด บุญรอด บุญรอด รอดเอ้ย จ๊ะเอ๋ <laughs> จ๊ะเอ๋ <laughs> ตอนนี้ก็แปดโมงเก้าโมงยังแล้วทุกคน ส่วนเจ้าบุญมียังนอนอยู่ พอดี เพิ่นตื่นหาก็หลับอังเช้านี้อีกเนาะ
อืม หยอดเรา โลกมันก่อนเอาไว้หยอดมัน
อือเพิ่นเอาออกให้มันเย็น
มันก็แนว
เอาเดี๋ยวนะเอาเดี๋ยวบุญรอดบุญรอด เดี๋ยวเรามาเบิ่งเจ้าบุญรอดนำกันทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าไปลูกไปไปเว้ยไปลูกไปไปไปหาไปเฮียนย่างไปไปเบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่นกหาเฮียนย่างไปเออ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 บ่ไปนะอ่ะอ่ะอ่ะ ເພິ່ນໄດ້อีหยังตัวเองน่ะฮะอย่าอย่าอย่าให้ลูกย่างน่ะเวลาอันลูกนั่งลิ้นเราติ๊กกระจับนี่ติ๊กกระจับนี่แล้วก็พาลูกย่างพาลูกเฮียนย่างจับแล้วอันเฮาจับย่างไปแข้งมันก็ย่าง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 ไปมันก็ย่างไวแบบนั้นน่ะติ๊กบ่เฮ็ดแบบนั้นจักเทื่อมันก็บ่ย่างจักเทื่อเนาะไอ้ก็บ่ย่างจักเทื่อเนาะโอ้ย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 เบิ่งแค้วนะเบิ่งเบิ่งแค้วนะเบิ่งเบิ่งแค้วนะเอ๊ะแค้วออกแล้วเบิ่งทางลุ่มนี่สามเล่มทางเทิงเด้เบิ่งเสียงแค้วบุญหลอดเสียงแค้ว
อ้าลูกเนี่ย
อุ้ยลูกเราเอาน้ำล้างหน้าลูกดิ
นั่ง
ล้างเนี่ยอืมอืมอืมเอ้ย
อ้าวลูกแม่อยากหลับ
เออหลับเบิดคืนแล้ว
หัว
หลับเบิดคืนเลยยังอยากหลับอยู่
โอ้ยเจ็บ
บุญรอดบุญรอดลีล้างหน้าแล้วนี่ลี
ล้างแม่เขาทา
จักหน่อยกินข้าวก่อนเอาเข้ากินข้าวเอากันไปล้างมือไปล้างมือกินข้าวไป ไปไปทำมือไป
เจ๊บุญรอด
เอ๊ะหน่อยบุญหลอดเนี่ยโอ้ยโอ้ยลูกหอมเบิ้ง
ไปล้างมือไปติ๊ก
กินข้าว ต้องบุญรอดนะ บุญรอดมาแล้ว น้ำมันเด้อ ยานแล้ว
บุญรอดบุญรอด
เอาไปซอยเสร็จแล้ว
บุญรอดบุญรอด
พ่อข้าวหมู
ซอยเลือดซอยมันแดงเอาไปกิน
กิน
บักตุยตุยค่ะบักใหญ่ๆ <laughs> เนอะรอดเนาะตุยมนอุ้มลุมกินเลย
กินข้าวหนึ่ง
ป้อนลูกเด้
อันนี้เพชรบ่
บ่เห็นหรอก
มามามา
ฮ้อนก่อน
แค่ออกแล้วออกแล้วเอาได้จากเลือดปีเลย
ได้ปีกับมือหนึ่งมือนี้เลยสิ
ไป
ลูกลิ้นเขา
อ๋อเขาก่อนนะอันนั้นนั่นนั่นนั่น
เอาไอ้นั่น คือไปเบิ่งเขาลูกจักไป
อืม
อย่างก็แกล้งเดือฮอนก่อนอืมอืมอืม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เขาเห็นยังนั่นหรอก
อืมอัน
มันน้ำแข็งความพดที่เรา
นั่งลง แป๊บตั้ง
อย่าเอาลูกไว้มาลิ้นทางนี้อันตบหาเขาเลยตบหาเขาเขียนหุ้ยเก่งปีมันใจนี่อ่ะอืมกินแบบดี
บอกกินแข็ง
นั่ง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 ลูกนั่งลง
ตอนเลือนนั่งถูกอ่ะอ่อน
อันนี้นะ
เนี่ย
มื้อนี้จะค่ำก่อน
สิบคำ
ฮอน
สิบค่ำมื้อนี้ก็
ฮอน
อืม
ฮอนเนาะเท่าข้างล่าง
ไปหมดหมดแล้วบ่ตีสี่
นี่พี่จะไปให้
อืมติดนั่นเลย
ยังอีกเด้อ
ผักแข้งกินอยู่นะเขากิน
นั่ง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 อ่ะลูกกินข้าวนั่ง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 
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูก
อืม
หมดเจ้า
เฮ้ยโดด
แน่ตอนเดือนนะ
เร็วเขาสักหนึ่งนะ
อืมยันปรับแกงหอย
อุ้มปิ้นเอาทางนั้นไว้ติดอุ้มลูกปิ้นเอายันลูกป่อห้วยแกงใช่นะ
อืม
ไปดู
เขาก่อน
น้อยมันก็มาเข้า
<laughs>
ไอ้เขาอยู่อย่างไหน
อ่า
เฮ้ยบอกไปนั่งเต็มมัน
ไป
ก็ไปให้เขาเลย
อืม
เราจะให้
มีแต่เราไปตีไปเพื่อนเราอืมอืม
นั่นจะบอกแต่ว่ามันน่าเป็น
นั่นนั่นนั่น
กูเลยจะบอกกูตกใจนู่นเลย
อันนี้ได้
สวยด้วยมันก็
ไอ้นั่น
ก็เครื่องในเป็นอุปโยคสงสัย ใส่ไปข้าง นี่ก็ มันก็
กูกับเสียง
มันลอก ว้า
กินหนึ่ง
มันจบ
ลาบเลย
ลูกบลิ้นบลิ้น เอาลูกอ่ะ บุหลอดอ่ะ
ไปไปกันหนอกไป
เอาลูกบลิ้นลิ้นอันนั้น อืมอืมอืมนั่ง
เรียนแล้ว
อืม
ดินมีบ่มีครับเป็น อืม
ลุกบลิน อืม
ก็ไอ้น้อยนะก็จะว่านอนตูดลงทางลุ่มกันนะ เมื่อคืนนี้ก็ตูดลง
ตูดลงมันวิทเนี่ยมันนั่น มันก็ถอยลงมา
ไม่จอย
ลงมาเนี่ยเออ
อืมอืม
อ้าว
มันบิดคิงแล้วมันอันเฮ็ดกลแงกแงกแงกนั่นเนาะแล้วมันยับลง
อืม เดี๋ยวเป็นน้ำมือเขาเปียกก็คือว่า คือห่อนกันลูก
เอ้า เมื่อคืนนี้ก็จะแน่ว่าอันเพิ่นคำเบิ่งหัวก็เดี๋ยวว่าคิงฮอนแล้วเพิ่น บอกให้ไอ้ดำคำเบิ่งแล้วว่าบ่เป็นหยังหรอก ก็เดี๋ยวหัวฮอนอยู่
อืม คือสิยืนอยากกินยาดีกว่า อึดเอาอึดเอาเว้ย นะขยาอุ้มเขา ขยาอุ้มละ เออมันเหนียวนางไปให้บ้านเขามันคือว่าคือใช่
อืมกิน
อืม มันก็คือห้องโถ
ก็เด้อว่าอันตื่นบ่หลับจักเทื่อหรอคือว่าคิงฮอนนี่คือว่าหัวฮอนนั่นเราบอกไอ้นำคำเบิ่งเราบ่เป็นหยังดอกซั่นดอกคุมเอาหลับซั่นบ่หลับจักเทื่อ
แค่กระติกกัน
แต่ละคืนแท้บ่หลับอันเออบ่อันนั้นตื่นมาเอานมมากินก็หลับต่อ
เนี่ย
นางดูสิที่นอน
เอ้ย
มันมัน
เอ้ย
ยำตัก
เว้ยน้ำตาเว้ย
บ่หอมบ่
เว้ยน้ำตาเว้ย
น้องก็กินที่สะมันเหรอ
อืมแล้ว
ที่หนึ่ง
ไปให้ที่
เฮ้ย
สักแต่ปากนะอันนี้สปาก็มันแต่ก็แบบนี้แล้วเนี่ยตัวสวย
เบิ่งหอมมานั่งไว้ก็ให้เครื่องนั่นล่ะ
อืมติ๊กอีนี่มื้อนี้เนี่ย
เออนี่มีนี่
ติ๊กอีนี่
ดัง
มาลูกบ่เฮ็ด
อืมหอมเป็น
นั่งลง
เอาของเขาเนาะ
อืม
เออนี่โฮมนั่งเขาเพิ่นเว้าพื้นเว้าเลี้ยวไปเบิ่งเลยเบิ่งซื่อๆเสียงเลยนะงอดุดุหมอนี่
ลิ้นนี่ฮะไอ้นำไอ้นำเลยเบียกไอ้นำจะขี่เขาไปส่งเลย
ไอ้บุญมีนั่งไปให้กันเด้ออยู่นำอีแม่คือให้แม่เด้อ
บุญมีใจก่อนนั่นนี่อ่าอยู่บนมือจากไหนมันเหลื่อมตาเหลื่อมตาเขากูจะหายแต่เมื่อวานเนี้ยกว่าเป็นอะไรใครบอกไปเบิ่งหัน
ไปน้อยสุบกน้องก็บอก
มาลูกกินข้าวหนังลูกป่ะมามามา
คนหน้าเอามาแล้วลับ
เล่นนะหนู
ให้ดี
อ่ะมามามา
อิ่มแล้วหรือติ ลิ เมียนหาเขาไป เมียนช่วยกัน โอเคนะทุกคนเนาะ ตอนนี้พวกเราก็กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวสาวนกก็จะขออนุญาตปิดคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเฉพาะคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่า สบายดี
ไป